เก้า กุมภาพันธ์ ณ ศูนย์วัฒนธรรมจีนประจำประเทศไทย ได้มีการกล่าวคำอวยพร เนื่องในวันตรุษจีน ระหว่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม สาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งบรรยากาศในงานเป็นไปด้วยความชื่นมื่นและอบอุ่นด้วยมิตรภาพระหว่างสองประเทศ ในโอกาสนี้ นายยุคล ลิ้มแหลมทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ที่ได้เดินทางมาร่วมฉลองเทศกาลตรุษจีนกับประเทศไทย
รักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ซึ่งในปีนี้มีความพิเศษเป็นอย่างยิ่ง
ได้กล่าวอวยพรตรุษจีนแก่พี่น้องชาวจีนผ่านสื่อจีน
เนื่องจากจะได้ร่วมเฉลิมฉลอง โอกาสครบรอบการสถาปนารัฐบาล
และ ในขณะเดียวกันนายไช่หยู่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมสาธารณรัฐประชาชนจีน
ทูต ครบสามสิบแปดปีไทยจีน และประเทศไทยสร้างเกียรติเยี่ยมต้อนรับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมสาธารณรัฐประชาชนจีน
ได้ทำการกล่าวอวยพรตรุษจีน แด่พี่น้องชาวไทยผ่านทางสื่อไทย
ท่านเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย และคณะนักแสดงจากเจ็ดมณฑล การเดินทางมาประเทศไทยเพื่อร่วมเฉลิมฉลองในช่วงเทศกาลตรุษจีน ของคณะผู้แทนรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน รวมทั้งคณะนักแสดงและสื่อมวลชนนั้น ถือเป็นของขวัญล้ำค่าที่มิตรชาวจีนมอบให้แก่ชาวไทย เพราะเทศกาลตรุษจีนเป็นเทศกาลแห่งการเฉลิมฉลองของครอบครัว การต้องจากบ้านและครอบครัวในสาธารณรัฐประชาชนจีนมานั้น ขอให้ถือเสมือนว่านี่คือการมาเยี่ยมญาติมิตรชาวไทย ในวาระเป็นมงคลนี้ ผมขออวยพรผู้เข้าร่วมงานทุกท่าน มีความสุขสมปรารถนาทุกประการ และประเทศไทยขอเปิดประตูต้อนรับพี่น้องชาวจีนทุกท่าน เสมือนบ้านหลังที่สองตลอดไป ว่านซื่ออยู่อี้เซียนเหนียนฝ่าฉาย
各位朋友、
สุภาพสตรีสุภาพบุรุษและมิตรทั้งหลาย
女士们、先生们，
สวัสดีตอนบ่ายทุกท่าน
大家下午好。很高兴
ข้าพเจ้ารู้สึกยินดีที่ได้มาร่วมสังสรรค์กับทุกท่านจากวงการวัฒนธรรมของประเทศไทย
与泰国文化界的朋友们共聚一堂，共贺新春。
คราวนี้ข้าพเจ้าได้นำคณะวัฒนธรรมรัฐบาลจีน
此次我率政府文化代表团
เดินทางมาถึงกรุงเทพร่วมฉลองตรุษจีนกับทุกท่านรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง
来到曼谷，与泰国朋友共度农历明天
พรุ่งนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่ปีงูข้าพเจ้าขอเป็นตัวแทนกระทรวงวัฒนธรรมจีนและในนามของส่วนข้าพเจ้าเอง
就是我们泰国新年。在此，谨代表中国文化部，并以我个人的名义，
ขออวยพรปีใหม่ให้เพื่อนๆชาวไทยที่สนับสนุนมิตรภาพจีนไทยทุกท่าน
向全体支持中泰友好的
ขอให้ทุกท่านโชคดีตลอดปีปีงู
泰国朋友们拜年，祝大家蛇年吉祥，
เจริญก้าวหน้าครอบครัวมีความสุขและสุขภาพแข็งแรง
事业兴旺，家庭幸福，快乐安康。
สถานที่ที่เรามาจัดงานวันนี้คือศูนย์วัฒนธรรมจีนในกรุงเทพ
今天我们举行活动的这个场所是曼谷
เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว
中国文化中心。
พระท่าน温家宝
去年十一月，
นายกรัฐมนตรีจีนกับพระท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีไทย
温家宝总理和英拉总理共同为这个中心揭幕。
ร่วมเปิดงานให้ศูนย์วัฒนธรรมแห่งนี้
我们之所以建立
วัตถุประสงค์ที่
建设这个文化中心，
เรามาสร้างศูนย์วัฒนธรรมแห่ง
就是为了给
ศูนย์วัฒนธรรมจีนแห่งนี้ขึ้น
广大的泰国朋友们
ก็เพื่อสร้างสถานที่การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมจีนไทย
提供一个从事中泰文化交流场所、
ให้กับทุกคน แล้วก็ให้ประชาชนชาวไทยมีโอกาสได้สัมผัสวัฒนธรรมจีน
领略中华文化魅力的场所，更好
ข้าพเจ้าหวังว่าเราทุกคนร่วมกันพยายามใช้ประโยชน์จากศูนย์วัฒนธรรมแห่งนี้ สร้างคุณประโยชน์กับมิตรภาพจีนไทยให้มากยิ่งขึ้น ร่วมกันสร้างสรรค์ให้ศูนย์วัฒนธรรมจีนในกรุงเทพเป็นตัวอย่างที่ดีในศูนย์วัฒนธรรมจีนต่างๆในทั่วโลก
最后，衷心的祝愿中泰两国人民的友谊万古长青。谢谢大家。
สุดท้ายนี้ข้าพเจ้าขอให้มิตรภาพจีนไทยได้สืบทอดไปตลอดกาลขอบคุณครับ
部长请留步。现在将请中华ขอเรียนเชิญทุกท่านปรบมือเป็นเกียรติ
เอ้ยจูมาส่งนอเพื่อหมายแมนเผยสินนอพื้นบ้านเจ้า
Michila mama zero,